ตัวกันตัวนี้ก็สั่งมาจาก Lazada นะครับแล้วก็เอาไปรับ นะครับ น่าจะจำไม่ผิดตัวละ300มั้งตัวกันตัวนี้เริ่มจะหมดแรงแล้วแหละ คงต้องหาเปลี่ยนตัวใหม่เดี๋ยวจะหาดูตัวใหม่แล้วก็ไปรับใหม่นะครับผม น้องนี่นิ่งนิ่งมากเลยนะ เราไปรับมามันก็จะคมมากนะครับผมแต่คมตรงไหนที่นี้ต้องไม่กินเนื้อนะครับผม ถ้าไปรับมาแล้วมันกินเนื้อเราจะกดแรงไม่ได้นะครับผมค่อยๆวางลงไปกับหนังศีรษะลูกค้านะครับ กันให้ทั่วเลยนะครับผมให้รอบศีรษะนะครับผม ช่างตัดอยู่ตลาดเวิลด์ กับพี่อีกคนหนึ่งชื่อช่างโอมนะครับผมอยู่ด้วยกัน2คนนะครับ ตัดค่ำหนึ่งก็ได้ประมาณอย่างน้อยต้องมี 7-8 หัวนะครับผมตัดหัวละ140 บาทนะครับ เราก็จะกันใช้ตัวกันกันรอบศีรษะน้องเลยนะครับผม ก็ได้ค่ากับข้าวอยู่นะครับผมจากงานว่างจากงานประจำเราก็มาตัดที่ตลาดนะครับผม ได้วันหนึ่งก็อย่างน้อยนะครับผม7หัวอย่างน้อยที่สุดเลยครับ5หัว หัวละ140ครับผมก็ ตัดมาตรงนี้นะครับตั้งแต่เรียนจบมาเลยนะครับผม ตัดที่ตลาด World Night Market เลียบคลองทวีวัฒนา ติดกับสนามหลวง2นะครับผม ผ่านไปเจอแวะทักทายกันได้นะครับผมอยู่ฝั่งเซเว่นอีเลฟเว่นฝั่งปั๊มปตท.นะครับผมแต่อยู่ในตลาดเวิลด์มาร์เก็ตครับผม barber ทุกท่านช่าง barber ทุกท่านผ่านไปแวะทักทายกันได้นะครับผม เราก็จะกันให้น้องให้รอบเลยนะครับผม ทั้งด้านข้างด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะกันยากหน่อยนะครับต้องกันหลายรอบฮะกันเสร็จแล้วต้องกลับมากันใหม่อีกทีนึงเพราะบางทีน้องก็จะเกร็งนะครับผม จะกระ